แรกเริ่มเดิมทีเนาะมาจากสภาพปัญหาของคนในพื้นที่เฮาโดยเฮาได้มีการสำรวจข้อมูลของอบต.บ้านหวดรวมกับโดยการเอาข้อมูลของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหวดมาคืนข้อมูลให้กับคณะกรรมการ ของเฮาตำบลบ้านหวดเฮาจะมีคณะกรรมการอยู่ชุดหนึ่งนะครับซึ่งรวมด้วย องค์กรซีไฟซึ่งก็จะมีการนั้นผู้ใหญ่บ้านหน่วยงานในพื้นที่เข้ามาร่วมเป็นคณะกรรมการเฮาจะได้จื่อคำว่า คณะกรรมการคุณภาพชีวิตของตำบลบ้านหวดเฮาเฮาก็มีการประชุมมีคืนข้อมูลกันเฮาเห็นถึงนะครับสภาพปัญหาของคนในพื้นที่เฮามีเรื่องของการกินเหล้าพฤติกรรมสุขภาพที่บ่เหมาะสมต่างๆซึ่งทำให้เกิดเรื่องของโรค เรื้อรังต่างๆ
ไปตรวจสุขภาพที่ศูนย์มะเร็งลำปางหมอเพิ่นบอกไตของคุณไม่ค่อยดีนะไปหาหมอทุกครั้งเนาะหมอเพิ่นจะบอกว่ายังดื่มอยู่ไหมบอกดื่มครับครับไปแถมรอบหนึ่งเพิ่นก็ถามแถมถามที่นี่เพิ่นเพิ่นบอกหมอญาติก็ไม่ใช่อะไรก็ไม่ใช่ แล้วยังเป็นห่วงชีวิตคุณ แล้วทำไมคุณถึงดื่มอยู่ผมก็เลยพอแล้วครับหมอหยุดเถอะผมจะเลิกตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลย
เขาก็นำข้อมูลต่างๆเหล่านี้ไปคุยในคณะกรรมการคณะกรรมการก็เลยว่าเออมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คนจะต้องมีการแก้ไขปัญหาเอาในเมื่อจะมีการแก้ไขปัญหาเนี่ยใครที่มีองค์ความรู้เขาก็แสวงหาเครือข่ายเนาะณวันนี้เนี่ยเครือข่ายคนงดเหล้าเนี่ยเขาใจจื่อชมรมว่าชมรมคนรักสุขภาพตำบลบ้านหวดเครือข่ายคนงดเหล้าเฮาเนี่ยเขามุ่งหวังที่จะไปรณรงค์สื่อให้เห็นว่าเรื่องเหล้าเนี่ยมันมีผลเสียต่อสุขภาพนะครับแล้วก็ดึงคนหลายๆคนเนี่ยเข้ามาร่วมโครงการกับเฮาในกลวิธีในการทำงานเนี่ยเฮามีอยู่ห้าอย่างหลักๆโดยโดยเอาซีสร้างหนึ่งพัฒนาของสสสเองเนี่ยมานั่นคือหนึ่งเนี่ยค้นหารักษาและก็เชิดชูเรื่องของการเชิดชูเนี่ยกับยากเปิดมีประชุมประจำบ้านเฮาก็ไปมอบเพื่อเปิดประกาศนียบัตรคนเลิกเหล้าได้ครบพรรษาคนเลิกเหล้าตลอดชีวิตมาไปมอบให้ในที่ประชุมหมู่บ้าน
ผมชื่อนายเบญจไสยศาสตร์ขับรถทัวร์ วี ไอ พี อ่ะ ปล่อยต้องทำงานกินทุกวันเรียกว่าพอรถจอดเข้านะเข้าในปั๊มที่เติมน้ำมันนะพอเอา สายน้ำมันแหย่รถคนก็ เล่นยาดองแล้วตรงนั้นเพราะว่าไอ้ที่ขายเหล้ามันก็อยู่ตรงนั้นไอ้ที่เติมน้ำมันก็อยู่ตรงนี้มันอยู่ที่เดียวกันแต่ตอนนี้ระหว่างทำงานอยู่ไม่มีปัญหาเพราะเราจะกินเป็นเวลา แหมมันผูกเนคไทใส่เสื้อนอกอย่างหรูเราจะไปทำตัวเมาสะเละสะละมันก็ไม่ได้มันก็ต้องวางมาดหน่อยผมเป็นคนทำงานขยันหมั่นเพียรมากเงินเดือนเนี่ยผมจะให้เมียแต่ละเที่ยวเป๊ะหมดทุกครั้งคือที่ผมมาเมามากอะตอนที่ว่าผม early ออกมาเนี่ย ก็วันนั้นก็ไปนอนไงไปเมาจนที่ว่าจะผ่าหมอจะผ่าคอมัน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 ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงแล้วมันมันเดินไม่ได้เพื่อนโทรมาจากในวังสวนจิรดาบอกว่า พี่เบนพี่เบนขอพี่เบนหายเร็วๆนะผมเตรียมข้าวแลกนาฝันไว้ให้แล้วผมก็เลยไม่ผ่าตัดก็กลับมาบ้านอธิษฐานเลย ตั้งนะโมสามจบแล้วก็บอกว่าข้าพุทธเจ้าในบรรจไสยศาสตร์ขอเลิกเหล้าตลอดชีวิตเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งนะโมสามจบคือตัดไงตัดเลย ถวายเลยไง มันก็ต้องเลิกเลยไม่นี่เลยทั้งเหล้าทั้งบุหรี่ทีเดียวเลยไม่มีผลดีเลยเรื่องเหล้าทั้งทั้งไม่ได้กินก็เสียเขานึกผมเป็นบ้าเอาผมไว้โรงพยาบาลบ้าสวนปรุงเลยนะ ผมก็สอนลูกสอนหลานทุกวันนี้นะดูว่าอย่าไปมองข้ามคนที่เขากินเหล้าแล้วเขาเลิกนะเขาเลิกได้ยังไงไอ้คนที่กินนะที่มันตายมันตายเพราะอะไร
เมื่อ มีคนเข้ามาร่วมในครั้งแรกนี่หมู่บ้านละสิบคนสาวคนของเฮามีหกหมู่บ้านในปีแรกก็มีแค่ร้อยสาวคนในปีที่สองก็ขยายนักขึ้นณวันนี้ในปีหกสี่เฮามีคนที่เลิกเหล้าเข้าพรรษาได้กับเฮาเนี่ยสามร้อยกว่าคนมีคนที่เลิกเหล้าได้ตลอดชีวิตเนี่ยหิมร้อยกว่าคนแล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งดีๆที่ที่เฮาพยายามจะขับเคลื่อน